เรื่องนี้ชวนให้ใจเต้นแรงตั้งแต่ต้น เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง EP 8 เปิดเผยความจริงที่หลายคนรอคอยเมื่อคำดวง กล้าพูดถึงตัวคนร้ายที่แท้จริง ซึ่งเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ปืนลั่นจนทำให้เจ้าเมืองพระยาจำรุนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เพราะนี่คือจุดที่ความลับและความสงสัยเริ่มทวีความซับซ้อนขึ้นอย่างน่าติดตาม และนี่คือสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามไป ละครไทยพีเรียดแนวโรแมนติกคอเมดี้แอ็กชั่นเรื่อง เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง หรือ My Sassy Wedding 2025 เล่าเรื่องราวของภารกิจที่ไม่ธรรมดาเมื่อการซื้ออาวุธปืนเพื่อปกป้องเมืองกลับกลายเป็นการตามหาภรรยากำมะลอ การพบกันของท่านขุนเอก และนายฮ้อยคำดวง จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดฝันนำแสดงโดยสองนักแสดงชื่อดังเจมส์ จิรายุและเบลล่าราณีที่จะพาคุณผู้ชมดำดิ่งสู่โลกของความรักความลับและการผจญภัยออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน 2568 ในตอนที่ 8 นี้คำดวง รับบทโดยเบลล่าราณี ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับตัวคนร้ายที่แท้จริง ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดเหตุการณ์ปืนลั่นจนพระยาจำรุน ต้นอธิวัฒน์เจ้าเมืองได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงพระสมิง ไอซ์พานุวัฒน์จึงมอบโอกาสให้ขุนเอก เจมส์ จิรายุ ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองอีกครั้งขณะเดียวกันขุนเม่น บอลกัมมัญที่รู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่ขุนเอกรอดพ้นจากข้อกล่าวหาได้อีกครั้ง เริ่มสงสัย ในตัวคำดวงมากขึ้น เรื่อยๆว่าเธออาจไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอย่างที่เห็น จึงแอบจ้างนางจวน ลาล่า บ่าวรับ ใช้ในเรือนขุนเอกให้ช่วยสืบหาความจริงในอีกทางหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนในเรือนเชื่อมั่นว่าคำดวงและขุนเอกเป็นสามีภรรยากันจริงๆ ทั้งสอง จึงต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันโจรสีชาย เดี่ยวสุริยนต์ จอมโจรผู้มีเวทมนต์อันลึกลับกำลังสร้างความหวาดกลัวด้วยการปล้นและฆ่าชาวบ้านในทุ่งใหญ่ขุนเอก จึงต้องวางแผนหาวิธีปราบโจรและปกป้องความปลอดภัยของชาวเมืองให้ได้ นี่คือจุดที่ความรักความลับและความกล้าหาญมาบรรจบกันอย่างลงตัวคุณคิดว่าใครคือคนร้ายตัวจริง คำดวงจะสามารถพิสูจน์ตัวเองและช่วยขุนเอกได้หรือไม่ และโจรสีชายจะถูกจับกุมในที่สุดหรือเปล่า เรื่องราวเหล่านี้จะคลี่คลายอย่างไรติดตามชม เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ตอนที่ 8 ได้ในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 แล้ว มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการตัดสินใจของตัวละครในครั้งนี้